เข้าห้องปกครองครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวในชีวิต เราเข้าห้องปกครองบ่อยอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นเด็กกิจกรรมแบบของคุณครูที่เขาแบบอยู่ในห้องปกครองอะไรเงี้ย แต่ว่าการเข้าห้องปกครองที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆอะคือเรื่องนี้แล้วแบบบางคนอะพี่เป็นเพื่อนสนิทบางคนยังไม่รู้เลย เพราะว่าแบบมันเป็นเรื่องที่แบบงงมากๆ อันเนี้ยเป็นเรื่องที่เกิดตอนที่มัธยม การเรียกเข้าห้องปกครองก็จะมีหลายแบบก็คือแบบประกาศใช่ไหมแล้วก็แบบมีแบบการที่แบบว่าคุณครูมาเรียกเองหรือว่าจะเป็นการที่แบบมีแบบให้นักเรียนที่เป็นแบบสะกิดเราให้เราแบบเออคุณครูเรียกนะแล้วแบบเนี่ยก็เป็นแบบที่สามก็คือให้คนอื่นมาเรียกให้เรียกให้เราไปเขาก็แบบจำได้ว่าแบบเป็นคาบเรียนอะไรสักอย่างแล้วเขาก็แบบมาเรียกใช่ไหมเขาก็ feel แบบว่าไปหาคุณครูที่ห้องฝ่ายปกครองหน่อยนะให้ไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงเพราะว่าเราแบบก็เข้าออกห้องนั้นบ่อยอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยมันก็เป็นแบบ feel แบบว่าเราก็ไปแบบไม่ได้คิดอะไรเราก็เข้าไปปุ๊บเราก็นั่งบรรยากาศในห้องคือแบบก็ไม่ได้คิดแบบหมายถึงว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองอ่ะเป็นคนทำอะไรผิดมาเข้าใจไหมตอนนั้นก็คือแบบมันไม่ได้รู้ว่าเราทำอะไรผิดมาในห้องฝ่ายปกครองอ่ะก็จะมีคุณครูฝ่ายปกครองอยู่แบบหลายคนเลยแบบเป็นโต๊ะเป็นห้องห้องที่เขาชอบบอกว่าห้องฝ่ายปกครองแบบแอร์เย็นอ่ะเออแล้วแบบจังหวะนั้นคือรู้สึกว่าแอร์เย็นจริงแอร์แบบเย็นแบบเหมือนคนที่มีความผิดอ่ะแต่ว่ายังไม่รู้นะว่าตัวเองผิดอะไรนั่งไปสักพักหนึ่งนั่งรอไปก่อนเขาพูดกับเราแบบไม่เหมือนที่เขาพูดแบบปกติเหมือนเหมือนเหมือนฉันทำผิดอะไรร้ายแรงมาแล้วแบบแต่ว่าคือยังไม่รู้นะว่าตัวเองทำอะไรผิดเข้าใจไหมก็มีคุณครูฝ่ายปกครองคนหนึ่งอ่ะพูดว่าคงไม่คิดเลยนะว่าแบบเธอจะแบบเป็นแบบนี้จังหวะนั้นอะคือในใจกูแบบกูทำอะไรวะเมื่อคืนกูทำอะไรคือแบบถ้ามันมีเรื่องมันก็ต้องแบบรู้ร้อนตัวแล้วใช่ไหมแต่เนี้ยคือแบบไม่รู้แล้วก็แบบกูทำอะไรวะอย่างเงี้ย ก็ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยแบบว่าทำอะไรฉันทำอะไรลงไปก็ยังงงอยู่ก็ยังนั่งนั่งก็ยังคิดไม่ออกว่าทำอะไรลงไปเป็นครูฝ่ายปกครองที่เขาเรียกเรามาเขาก็มาคุยกับเราเขาพูดว่าเออทำไมทำอะไรแบบนั้นแล้วเราอ่ะก็ไม่รู้ไม่รู้จริงๆว่าเราทำอะไรลงไปเราก็เลยถามว่าคือแบบหนูทำอะไรคะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้กวนตีนนะเข้าใจไหมคือไม่รู้จริงๆไงว่าเรียกมาเพราะว่าเรื่องอะไรเออเขาก็เลยพูดว่าทำไมถึงแบบไปโพสอะไรแบบนั้นมันแบบไม่ดีนะเราก็แบบนั่งคิดว่าเราทำอะไรลงไปกูยังงงอยู่ว่ากูทำอะไรวะถ้าทำผิดกูต้องรู้แล้วกูต้องร้อนตัวแล้วแต่แบบทำไมกูไม่รู้ กูทำอะไร แล้วจังหวะที่เขายื่นไอ้โพสที่ให้เราดูแล้วก็อ๋อ กูได้เข้าห้องปกครองเพราะว่าเรื่องนี้เหรอ เรื่องที่มันใหญ่กว่านี้ทำไมถึงไม่ได้เข้ามันเป็นโพสโพสหนึ่งที่มันคือไม่ใช่โพสที่เราเป็นคนโพสเองแต่ว่าแต่ก่อนเราไม่ใช่แต่ก่อนจนถึงปัจจุบันนี้นะก็คือไม่เคยปิดไทม์ไลน์ Facebook เลยแบบว่าการแท็กกันอะไรเงี้ยที่แบบเพื่อนจะเปิดมาจะเปิดจะส่งมาให้อ่ะก็คือสามารถที่จะโพสต์ได้เลยแล้วทีเนี้ย มันก็เป็นแบบว่ามันไม่ใช่เชิงแคปชั่นแต่มันก็เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าคำกรหรือว่าอะไรเงี้ยที่มันแบบ feel แบบว่าเสี่ยวเสี่ยวสิบแปดบวกนิดนึงแต่ว่าเราไม่ได้โพสต์หน้าเฟซตัวเองแล้วก็คือส่งไปให้เพื่อนแล้วทีเนี้ยเพื่อนอ่ะก็ cap มาโพสต์หน้าไทม์ไลน์มันเป็นคำแบบ feel แบบว่าอันนี้จำไม่ได้นะว่าเขียนว่าอะไรแต่มัน feel แบบว่ามัน feel แบบยังไงดีอะเมื่อวันก่อนนั่งหาอยู่ว่าเขียนว่าอะไรทำไมถึงแบบโดนเรียกเข้าห้องปกครองขนาดนั้นเออมันเป็นแชทที่คุยกันสองคนใช่ไหมไม่อยากเจ็บจิ๋มอย่ายิ้มให้พี่อะไรแบบเนี้ยเพื่อนอะ cap แชทนั้นแล้วก็มาโพสต์แล้วคือเราอะนอนแล้วมันก็อยู่อย่างนั้นจนเช้าแล้วเราก็แบบไม่ได้ลบแท็กไม่ได้อะไรนี่แหละก็คือโพสต์ที่เขาเอามาให้เราดูเราก็เลยแบบจังหวะนั้นอะคือไม่ได้ไม่ได้ตกใจหรือว่าไม่ได้โกรธเพื่อนนะคือแบบมันขำแต่ว่าคุณครูในห้องนั้นเขาไม่ขำไงเขาแบบ ทำไมทำแบบนี้คุณครูก็พูดว่าเป็นแบบนี้ปกติไหมพูดแบบเนี้ยด้วยกันปกติไหมเราก็เลยบอกว่าเราอ่ะไม่ได้มีแบบเจตนาที่แบบจะทำอะไรไม่ดีเลยคือมันเป็นแชทแบบเล่นกันเออแล้วก็พูดแบบนี้เขาก็พูดว่าพรุ่งนี้ให้ผู้ปกครองมาที่โรงเรียนด้วยเก้าโมงในใจตอนนั้นคือ กูไม่ติดตลกแล้ว กูอยู่กับยายกับตา แล้วอยู่กับน้องสองคนหมายถึงว่าบ้านอะ อยู่กับน้องสองคนแล้วแล้วก็มีบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่กับยายเพราะว่าพ่อกับแม่ไปทำงานที่ต่างจังหวัดใช่ไหม แล้วฉันอยู่กับยายแกลองคิดภาพนะยายแก่ๆจะมาแบบประชุมผู้ปกครองให้หลานที่โพสต์คำคมเกี่ยวกับสิบแปดบวกแล้วแบบขนาดแค่ตอนที่นี่ไปฟังอ่ะยังรู้สึกว่าถ้ายายกูรู้ ยายกูเป็นลมแน่ตอนนั้นอะคือแบบรู้สึกว่ากูจะหาใครมาเป็นผู้ปกครองให้กูดีคือแบบแล้วว่าเอาไงเขาก็บอกว่าเออพรุ่งนี้อะยังไงก็ต้องเอาผู้ปกครองมาให้เขารับรู้ว่าเราอะทำตัวแบบนี้นะกูก็แบบในใจก็ยังมันตอนนั้นอะคิดไปสองทางคือ ฉันทำผิดขนาดนั้นเลยเหรอแม่ฉันต้องรับรู้เลยเหรอกับสองก็คือ กูจะให้ใครมาประชุมผู้ปกครองให้กู ไม่มียายกูมาไม่ได้แน่นอนตัดเลยยายกับตาตัดเลยมาไม่ได้มาคือแบบยายไม่รู้หรอกว่ามันคือคำคมหรืออะไรยายกูสลบเป็นลมแน่นอนช็อกแค่รู้สึกว่าแบบหลานโดนเรียกเข้าห้องปกครองคือแบบช็อกช็อกแน่นอนเอาไงดีเอาไงดีแล้วเหมือนแบบฟ้ามันแบบส่งมาโปรดหรือว่าอะไรสักอย่างคือน้ากลับมาบ้านพอดีวันนั้นก็เลยบอกน้าว่าเออก็บอกน้าแบบอธิบายให้ฟังว่าแบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเขาก็เลยว่าโอเคเข้าใจเดี๋ยวจะไปประชุมผู้ปกครองให้ เราก็บอกอุ้ยดีว่ะแบบเฮ้ยแต่ว่าเราก็บอกน้ากับกับน้าว่าอย่าเพิ่งบอกกับพ่อกับแม่นะเพราะว่าไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่คือมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลยคือแบบ มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลยจริงๆแล้วทำไมถึงแบบได้เข้าห้องปกครองอย่างเงี้ยแล้วคือตอนนั้นก็คือยังไม่มีใครรู้เลยเพื่อนก็ยังไม่รู้ไม่มีใครรู้เลยจนแบบกระทั่งตอนเช้าอีกวันนึงใช่ไหมเราก็เข้าแถวแล้วทีเนี้ยเราก็ให้ให้น้ามาประชุมเสร็จปุ๊บเขาก็แบบไม่ได้พูดอะไรนะเข้าใจไหมแบบว่าเขาก็พูดว่าเออเนี่ยโพสต์แบบนี้นะแบบนี่เนี่ยก็คือแบบโพสต์แบบนี้นะทำแบบนี้ลงโซเชียลมันไม่ดีนู่นนี่นั่นกูก็ออกมาจากห้องออกมาจากห้องฝ่ายปกครองพร้อมกับน้า ก็เลยบอกน้าว่าเอออย่าเพิ่งบอกแม่นะคือมันไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันไม่มีอะไรจริงๆนะแกก็เออเข้าใจ feel แบบเข้าใจเข้าใจก็จบไปวันนั้นกลับบ้านคืนนั้นเป็นแบบคืนที่แบบก็คือเป็นสายโทรศัพท์สายหนึ่งไม่น่าจะโทรมาคืนนี้เพราะว่าเราบอกกับน้าแล้วว่าอย่าเพิ่งบอกใครใช่ไหมแม่โทรมาแม่โทรมาแล้วแม่ก็แบบ แบบรับสายปุ๊บ แล้วก็รู้เลยอะว่าแม่รู้แล้วอะรับสายปุ๊บแม่ก็พูดแบบว่าเออทำไมเป็นอะไรทำไมแบบไม่บอกแม่ตอนแรกก็ติดตลกแล้วก็พูดกับแม่ว่าเฮ้ยไม่ไม่ได้เป็นอะไรไม่มีอะไรแม่เขาแค่เรียกเข้าห้องปกครองเฉยๆมันเป็นแค่แบบคำคมมันตลกอะไร feel แม่อะก็คือแบบลูกไม่เคยเข้าห้องปกครองเลยอะแล้วแบบแกก็เลยแบบว่าเสียงแม่คือแบบไม่ไหวแล้วเสียงแม่คือแบบ ร้องไห้แล้วอะแล้วเนี่ยก็บอกแม่ไปใช่ไหมว่าเออไม่ได้เป็นอะไรจริงๆแบบ มันไม่ได้มีอะไรเลยแบบไม่ได้ทำอะไรแบบผิดอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาอะถึงเรียกไปห้องปกครองแม่ก็พูดว่าเออแม่ไม่ได้อยู่เลี้ยงแบบไม่ได้ดูแลอย่างดีหรออะไรเงี้ยทำไมเป็นแบบนี้เป็นอะไรก็บอกแม่สิอะไรเงี้ย แล้วกูก็แบบ เฮ้ย แบบแม่ร้องไห้แบบแม่ร้องไห้หนักมากอะจนรู้สึกว่าแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะตอนแรกอะที่แม่โทรมาคือแบบพยายามที่จะพูดไม่ให้แม่ร้องไห้แล้วแต่ว่า แต่ว่าแม่ก็คือแบบเป็นคนแบบอ่อนไหวง่ายใช่ไหมแล้วก็แบบ เข้าใจแหละว่าในความรู้สึกแม่เข้าใจว่าเออลูกเข้าห้องปกครองนะอะไรอย่างเงี้ย จนถึงแบบตอนเนี้ยก็คือวันนั้นอะมันก็คือมันเป็นแบบ เรื่องที่แบบยังรู้สึกกับตัวเองว่าทำไมถึงได้เข้าห้องปกครองทั้งทั้งที่ มัน ไม่น่าจะได้เข้าห้องปกครองด้วยซ้ำอะแบบว่าหมายถึงว่าเออเรียกไปคุยอะไรเงี้ย feel แบบติดตลกอะไรอย่างงี้ก็น่าจะได้นะแต่ว่า แบบเรียกผู้ปกครองไปพบเลยอะเราไม่ได้เป็นอะไรจริงๆอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากนั้นอะคือคือไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธเพื่อนนะแบบคืนนั้นคือแบบโอเคร้องไห้น้ำหูน้ำตาเปียกหมดทั้งสองคนแล้วก็ จบลงด้วยดีก็คือก็บอกแม่ว่าเออมันไม่มีอะไรนะเขาไม่ได้แบบเรียกไปทำอะไรค่ะตักเตือนว่าไม่ให้โพสอะไรแบบนี้อีกแต่เราก็บอกแม่ไปแล้วนะว่ามันมันไม่ได้มีอะไรจริงๆอะไรเงี้ยแกก็เออเข้าใจอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบเหตุการณ์ที่แบบ อืม